Yo what's up สวัสดีนี่ก็คือ Battlefield 6 นะครับผม <laughs> เพิ่งได้ key มาเลยเมื่อกี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Open Beta นะครับนะ เดี๋ยวเล่น Conquest แล้วกัน เวล1เพิ่งเข้าเกมเลย <laughs> คนอยู่ไหนจ๊ะ อ๋อ เครื่องบินเท่จังเลย โอ้รถถัง เรามี gadget ทำลายรถถังอะไรไหมเนี่ยเลข4นี่คืออะไรวะ ไปยิงลูกระเบิด ขอบคุณมาก ตัว X อะ X Stim ปักไปแล้วด้วย โอ้โอ้อุ้ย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 เห็นแล้ววะมันยิงมาใหญ่เลย มาดิ เฮ้ยคนเป็นคนแล้วเฮ้ยแล้ว scope กูเป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> What the fuck อะไรแดงๆมาบังจอกูวะเนี่ย เฮ้ยใครยิงกู มันอยู่บนนี้ มันอยู่บนนี้มันอยู่ไหน เจ๊ตัวเองโอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โห ragdoll แม่งโคตรสุดยอดเลยไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย นี่เป็นรูปดาวเทียมอันนี้น่าจะเอาไว้เกิดนะกูดักฆ่าแม่งจกมีดมาก่อน มา ไหนอะนานแล้วนะ มันน่าจะเกิดได้แล้วนะสงสัยมันไม่มาแล้วมั้งทำลายทิ้งเลยแล้วกันนะวิธีเล่นเครื่องบิน นี่เฮลิคอปเตอร์ นี่จรวด no connection แสดงว่ามีคนเล่นไปแล้วใช่ไหม ไอ้นี้เป็น attack helicopter ไหน deploy มา บินขึ้นเลย นี่มันเครื่องบินยาแก้ไอใช่ไหมอาปาเช่ โหแล้วมุมกล้องแม่งจะแคบไปไหนวะเนี่ย ผมขับค่อนข้างหน่วงอยู่นะ อันนี้คืออะไรอันนี้น่าจะเป็น air to air อันนี้ก็คง air to ground เฮ้ยเดี๋ยวกูออกจากเครื่องบินทำไมไอ้เหี้ยเครื่องบินกู เครื่องบินกู ไม่ วัดไปกดโดนปุ่มแล้วเมื่อกี้โอ้โห ชิบหายโอ้โดน sniper เล็งหัวอีกกูเหลือจะเชื่อ โอ้จบเลย จะได้เครื่องบิน อะไรวะ เฮ้ย ตัวปิวไปดิ มันอยู่ข้างบนนี้ เอาไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่เหรอ เอ้ยเจ้าเพิ่ม ปัก เอาเห็นรถถัง โอ้โอ้ ตายดิ เอออันนี้ก็รถธรรมดา ช่องเปล่าๆไม่มีอะไร นี่คือเครื่องบินน่ะ เอ้าได้เฉย what the hell เครื่องบินรอบ เครื่องบินรอบอ๋อกด E คือ exit อ๋อกด shift เพื่อเร่ง speed โอเคโอ้ยโอ้ยโหลดล็อกเป้าโอ้ยโอ้ยกดเลข3โอ้ยเฮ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 ้ยเชือดหัวเชือดหัวโอ้ยเกือบ โอ้โห ขับยากชิบหายเลยโอ้โหแล้วหน้าจอเรามันเป็นไรวะเนี่ยอารมณ์เหมือนการ์ดจอกำลังจะพังเลยอะ ทำไมภาพมันแตกๆแบบเนี้ย หรือเป็นเพราะเราปรับภาพกากเองวะ กูโดนล็อกอีกแล้ว เฮ้ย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 มันยัง coming อยู่เหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนหน้าผากูตายเอือ เอือ <laughs> เฮ้ยเราได้ทั้ง2คิวเลยนะเมื่อกี้ โอ้แต่มันบินยากไปหน่อยอะ นี่แน่หัวแตกไปมึงนอนยิงเหรอ มึงเอ้ยไม่ตายได้ไงมึง ขอยัดลูกก่อน เฮ้ยนั่งทำอะไรวัยรุ่นนั่งทำอะไรวัยรุ่นนั่งทำอะไรวัยรุ่นตายดิ เฮ้ยเคยจุ๊บมึงมาลูกซองกูได้เกิดแล้วไอ้เวน อยู่ไหนวะ0 คนโอเคเคลียร์ลูกซองเทวดา